ฮัลโหล สวัสดีครับผม อยู่กับเต้ย รังสิมันตุ์นะครับผม วันนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง พามาเที่ยวสวนบักม่วงพี่น้องเอ้ย หาบักม่วงกิน ลงไร่ลงนาจักบาทก่อนบาดนี้ อยู่แต่ในป่าเนี่ย โอ้ อยู่ในแต่ อยู่แต่ในอั่น บ้านหลายก็ดี บ่มีหยังเฮ็ด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอั่น อาชีพเก่านำพี่น้อง เห็น คนบ่ทันเห็นอาชีพเก่าผมนะครับ ว่าเป็นมาจั่งใดนะ ถ้าอยู่นี่นะ ถ้าผมอยู่นี่สิได้เฮ็ดอิหยังนะครับ อาชีพเก่า อาชีพเก่า บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับผมว่าผมเฮ็ดอาชีพอิหยังนะ แต่ก่อนเดะ โอ้ บักม่วงคือหลายแท้วะ แดดจักหน่อยเด้อครับผม พู้นแม่นเบิดสวนบักม่วง แม่นไปไกลไกลพู้น จักหน่อยสิเก็บมาดองอยู่ บักม่วง <coughs> ต้นนี้บ่ทันใหญ่ปานใด อือ เอาไว้ดอง เอาไว้ดอง น้องเห็นศาลากลางน้ำผมแล้วบ่ แต่ก่อนแบบดีโลด เดี๋ยวนี้มันสิพังถิ้มแล้ว มันบ่ได้อันนี้โดน แต่ก่อนถ้าว่างว่างยาม อั่น จากเฮ็ดงานแล้วก็สิมานั่งเล่นอยู่เถียงน้อยนี่ เห็นบ่ ตกปลาตกหยังไปซั้นแหล้ว ปลาหลายสระนี้ อยู่นี่มีประมาณหนึ่ง สี่ สี่สระ บรรยากาศดีครับผม กำลังดีเลยช่วงนี้ บ่แดดแรง พอดีพองาม เดี๋ยวพาย่างเก็บบักม่วงครับ
Open up, open up, shut it down like a Macintosh. Open up, open up, open, open.
ครับผม ตอนนี้ก็อยู่โรงน้ำแล้วพี่น้อง นี่แหละ อาชีพเก่าผม ถามว่าขายจั่งใด ถังละสิบบาทครับผม เห็นบ่ชมพู ชมพูอ่องต่องอยู่ถัง อ่องต่องอ่องต่อง แต่ว่าเข้าไปในโรงงานบ่ได้นะครับผม เขาบ่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไปนะครับ
ใช่แก่นี่กวดขยะนี่
ฮะ
ใช่ไงนี่กวดขยะนี่
อิหยัง
ร่องกวดขยะนี่
อยากออกกล้องบ่ เฮียแจ้งครับผม เจ้าของโรงน้ำ
กำลังทำความสะอาดอยู่
อือ บ่ได้พ้อโดนยังคือเก่า มาเด้อครับผมผู้ใดอยู่ใกล้พี่น้องเอ้ย มาสิได้ไปแบกน้ำอยู่ มันเข้าไปทางในบ่ได้นะครับผม พี่เขาบ่ให้เอาเข้าไปนะครับ ก็สิประมาณนี้ มีถังสีหยังแหน่ มีสีเขียว สีชมพู สีส้ม สีฟ้า หลายสีพี่น้อง นี่แหละอาชีพเก่าผมนะครับผม ได้เงินก็ญ้อนอันนี้แหละ มีกินมีใช้แต่ละมื้อ บรรยากาศก็ดีครับผม บ่แดดแรง บ่แดดปานใด อืม มาเด้อผู้ใดมักแบกน้ำ <laughs> สิพาไปแบกน้ำ อืม ตอนนี้เต็มหรือยังน้อ อืม ให้เบิ่งทางใน ให้เบิ่งคร่าวๆ เข้าไปบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวจักหน่อยผมสิพาไปเบิ่งรถคันแรกนะครับผม ที่ผมขับเป็นเด้อพี่น้อง เป็นรถคันแรกนะครับ รถที่ได้ รถว่าง่ายง่ายเป็นรถหัดขับนะครับผม อือ เสียงก็บ่ค่อยมี เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แฮม ว่าหั้นก็เป็นรถคันแรกของผมนะครับพี่น้อง สีแดงแรงฤทธิ์ ยังว่าสิ สิร้างสิเก่าจั่งใดก็ต้องแดงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นรถคันแรกเลยนะครับผม หัดขับมื้อเดียวแล่นออกทางใหญ่โลด <laughs> บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวสิขับรถบ่เป็นเพิ่นว่า ก็ยังว่าญ้อนขับรถเป็นเร็วนี่ก็ญ้อนขับรถส่งน้ำนี่แหละครับผม ส่งขี่ไปในบ้านเขาเจ้าจั่งซี้นะ ในซอกในซอย แต่ก่อนนี่ก็ฮะคือกัน ขี่ตำหั้นตำนี่ กว่าสิเป็นนะครับผม ขับรถก็บ่แม่นง่ายง่ายนะครับ ผู้ใดยังขับรถบ่ทันเป็นน้ออยู่ในนี้ แฟนคลับผู้ใดยังขับรถบ่ทันเป็นนะครับ <laughs> โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิเอาบักม่วงไปยำกิน อยู่เทิงบ้านพู้นล่ะ บ่ได้เอาเครื่องมานำ เลือกหาอยู่ ต้นใดบักม่วงหน่วยใหญ่ใหญ่นี่หวา แต่บักม่วงอยู่นี่กรอบพี่น้อง สุดยอด ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อครับผม มีหลายต้นอยู่ เพราะอยู่นี่เราบ่ค่อยเฮ็ดดองกินนะ เราท่ามันสุกคือ แต่ว่าถ้าผมอยู่นี่บ่น่าจะได้สุกครับผม เก็บกินก่อน โอ้ เป็นใดรถผมแรงบ่ สีแดงแรงฤทธิ์ อันนี้ยังมาบ่ครบทีม น้องบ่ยังได้มาหาอยู่ น้องอยู่ อั่น สมเด็จ ถ้ามาสิม่วนกว่านี้นะครับผม แต่ว่าสิได้อยู่ สิได้อยู่นี่หลายมื้ออยู่ครับผม สิได้หาแนวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นึกว่าแต่เลาปลูกมันอยู่นี่ แท้เลาปลูกมันอีก เลาปลูกมันอีกสวนหนึ่ง เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับผม มันที่ผมแก่มามื้อนั้นล่ะ แก่มาแต่ศรีสะเกษพู้น กำลังเล็งหาบักม่วงอยู่ตอนนี้ มักต้นใดต้นใหญ่ใหญ่ ว่างจากงานก็หาเล่นหาเลาะครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลเจ้าของนำเด้อพี่น้อง โรคภัยมันหลายนะครับผม โรคมาตอนนี้ก็โคโรนา โควิดสิบเก้า ไปไสมาไสก็อย่าลืมล้างมือครับผม ผมบ่ยากเดะ ผมติดตัวตลอด พกติดตัวตลอด เจลล้างมือนะครับผม กับแมสปิดปาก แมสปิดปากบ่ทันได้ใส่ดอกครับ บ่ทันได้ออกจากบ้าน บ่ทันได้ไป บ่ทันได้ไปในเมืองอยู่ แต่ว่าตอนนี้ว่าสิพาไปเที่ยววัดก็บ่กล้าไปอยู่นี่ ย้านติดโรคติดภัยนะครับผม สู้ไร่สู้ทุ่งเราบ่ได้ดอก บ่มีโรคบ่มีภัย มีแต่แดด <laughs> หาหม้องนั่งก่อน เห็นแล้วต้นหนึ่ง แต่บักม่วงนี่ ผมกินอีหลีนี่ประมาณสี่ห้าหน่วยเลย ยำแต่ละเทื่อนี่ ถ้าบ่ซั้นบ่ถึง เป็นคนมักกินบักม่วงพี่น้องเอ้ย ถ้าไปงานบ่ว่าแต่จอด ว่าแต่จอด ว่าแต่จอดปั๊มบ่ แล่นหาผลไม้โลด หาแต่แนวกิน ย่างออกแดดก็บ่ร้อนพี่น้อง แดดยังแบบพอดี บรรยากาศแบบดีโลด เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาบักม่วงไปยำกินล่ะพี่น้อง มันจะเสียเวลา <laughs> เดี๋ยวมื้อใดว่างสิไปหาแม่นะครับผม ว่างหลายมื้ออยู่ช่วงนี้บ่มีงานนะครับผม โคโรนาโควิดมันก็เป็นผลกระทบเนาะ ผลกระทบเฮ็ดให้งานถูกยกเลิกแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้นะครับ ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับ หลายฝ่ายอยู่ มันกระทบทุกอย่าง กระทบหลายฝ่าย เอาล่ะพี่น้อง ไปแล้วครับผม แนมเห็นบักม่วงแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปยำกินทั้งบ้านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ติดตามเด้อ กดติดตามแหน่เด้อครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นพาไปเฮ็ดคลิปแน่นอนนะครับผม สิพาไปเฮ็ด มันใจอยากไปวัดอยู่ดอก สิพาไปเบิ่งวัดงามๆหม้องหนึ่งนะครับ เป็นวัดผู้ไทยนั่นล่ะ ไปแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย